สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube นะครับผมพอกับผมบอสซักคักอโร Channel ครับ ตอนนี้บอสซักอยู่ที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับพาพี่น้องมาเบิ่งการทดสอบระบบไฟนะครับ สิเป็นระบบไฟป้ายนะครับป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันต้องแบบของ ดี เจ ไอ
นะครับ
แต่มันแพง
มาเช็คระบบไฟพี่น้องครับ สวยงามพี่น้องครับ
ไม่ใช่ มันของ ของ ดี ไอ มันแบบ smooth ไง
นี่คือระบบไฟนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปาดไฟคืองามจังครับพี่น้องครับ
แล้วปีไหนเราก็ซื้อ
ตอนนี้ทาง ทีมไฟนะครับเพิ่นกำลังเช็คระบบไฟนะครับว่า ออกทุกหลอดบ่นะครับ
แล้วปีไหนแล้วเราก็ซื้อ
หมดเลยครับ
ที่รถจังเหรอ
นะ บ่ฮู้แล้ว
สแกนลายมือ
อืม
แต่เขาเอาเครื่องซักไปเขาบ่สามารถเห็นหยังได้เลย
ได้อยู่แต่ว่าเห็นหยังพะยัง เด้อ อืม ตัวนี้เปิดเปิดอะไรอยู่
จะจับจับ เอาเครื่องลงไปนี่สิไปโหลดโหลดไปแล้ว
เบิดเสียเลยนะ
เนี่ย สแกน
ครับผมก็ระบบคลื่นไฟครับผมระบบไฟ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม พอสักนำเสนอพี่น้องเบิ้งนะครับผม ตอนนี้ยังเป็นตอนกลางเว้นอยู่ครับผมครับเดี๋ยวตอนกลางคืนระบบไฟแสงสี สุดยอดนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่เนาะมันแล่นจับมันแรงมันมันแบบ
บ่แม่นแนวแล่นจับ <laughs> แจ้งแจ้งสว่างเลยว่ะ บ่ให้มันคึบ
ตะไคร่ก็ปักบอกไว้มุมนี้
บอกปักบ่
บ่ตกแล้วครับพี่น้องครับผมฟ้าแจ้งจังปังแล้วครับพี่น้องครับ บ่ตกครับผมมื้อนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ไปแล้วบ่ มันไปแล้วบ่
ไปแล้วไปพุ่นแล้วครับ
ไปแล้ว วันนี้สาวน้อยเพิ่นแพงล่องล่องไฟแต่เว้นแฮง ล่องไฟแต่เว้น
อากาศมันไหนได้ก็ให้ดูลองดู
ปกติแล้วนี่ ประมาณจักทุ่มทุ่มหนึ่งเนาะจังสิได้
อืมเขาตั้งเร็วเพราะว่าเขาพักอยู่นี่เรื่องเพื่อน
ไปจอบหลังหาดไหม
นั่นนะ
นี่หางเครื่อง หางเครื่องผมไม่ชอบ ไลฟ์สด
ได้ละกี่โมงได้ละโอ้โห
ในแม่นเบิดนี่
เดี๋ยวเลย
ยาวบ้านในแม่นเบิด
เอ๊ะ ลูกเสือของตอนคนอยู่บนเขา
มีแต่แนวเดียว
ยังไม่เห็นยังไงก็ต้องเมื่อ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นอยากได้น้ำแม่เนี่ยนะ
อย่าเด้อ คือสิกินง่ายแท้ว่าติ นั่งอยู่กับหมองว่าติเห็นสุหมอง
นั่งนั่งอยู่หมองเดียวเห็นสมองวัน
เออ
คิดแต่ว่าสัมผัสคนไปอะไร ก็อยากปิดไมค์กับอักโลไปทั้งผลเลย
<laughs> แมน
เป็นจังไหนล่ะพี่น้อง
แต่ปกติมันไลฟ์สดได้แต่ว่ามันต้องโหลดแอปอิหยังอีกล่ะ
ไป
ใช้หลาย
เออเนี่ยย่านรับมาตรงไหน น้องสาวหน่อยแล้วเขาอยากบินบิน คนไทย อ่ะมาเล่นรัตนาวันนี้ผูกพลาดแต่ว่าเดี๋ยวพามุมบน
ตอนนี้ฝนออกเลย
อีสาน กินน้ำไม่ขาดเลยปะกันตอบ ขอบขอบรอบเรือ เหยียบสายได้เขาได้อีพอ
แสดงว่าอุ๋งอิ๋งมาเลย
เนาะ
เพราะว่าเขาไปการใส่เรามา เพราะเราไลฟ์สดอยู่ว่างหันนั่นอิหยังก็อิหยังก็สั่งแต่งหน้าน่ะแหม
นั่น
บริการใส่เลย มาหอดแต่เว้นเพราะว่าเขาได้พักผ่อน หมอลำ กับพ่อพญาบริการใช่
อยู่ข้าง
พ่อพญาเลย นี่
เปิดอยู่
แล้วแล้ว นะ
ก็ อยู่เซ็กซี่เนาะนี่เนาะ
ก่อกระแสเดี๋ยวสงสัยจะก่อไม่ได้แล้วก่อแข้งก่อขาเลย
ขอแข่งขอขาพอได้แล้วกระแสถึงที่สิ มีกระแสให้ขอเลย
แจ้งดีแล้วแจ้งสว่างปัญญา
หมอลำแทนเลยคุยแต่ว่ามาอยู่เด้อ
ออกทั้งคนละเออไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้บ่าวซักอยู่ที่นะครับหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เอฟ ซี ลาหน่อยอุ้งอิง นะครับ ตอนนี้ลามาฮอดมาถึงแล้วครับผมพี่น้องครับ อ๋อไปแต่ฝนตกบ่ครับ ตกแล้วครับผมฝนตกแล้วครับ อีหลาเข้าไปแล้วครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ เก็บสาดแล้วครับพี่น้องครับฝนตกครับผมตอนนี้ ฝนมากครับพี่น้องครับ อีหลาของอิงกำลังออกมาครับผมเมื่อกี้ครับกำลังออกมาเก็บภาพครับพอดี ฝนลิ้นนองเลยแลน บรรยากาศตอนนี้ครับผมพี่น้องครับร่มมากครับผม ลมมาแล้วครับผมลมมาแล้ว